สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องปอค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบง่ายๆแบบนี้มาแนะนำนะคะ วันนี้เราจะใช้สีขาวค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นนะคะ ความยาวที่แม่เหมียวใช้ก็คือเส้นละ35เซนติเมตรนะคะ จากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวจะพับนะคะ10เซนติเมตรค่ะ พอเราวัดได้แล้วเราก็พับลงไปเลยนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่1นะคะ เป็นฐานเอา ริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่2นะคะ จับตรงรอยพับมาคล้องเส้นที่1ลงไปนะคะ เส้นที่3ค่ะ จับตรงรอยพับเรามาคล้องนะคะ เส้นที่2นะคะ ลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือนะคะ สอดเข้ามาในรูของเส้นที่1นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ แล้วก็ กางออกนะคะ แล้วก็รวบปลายหางของเส้นที่3นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็ใส่เหรียญนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากทางขวานะคะ เราพับไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราก็พับขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายนะคะ เราก็พับมาทางขวามือค่ะ สอดเข้ามาในรูของเส้นที่1ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนนะคะ เราก็ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือก็พับไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราก็สอดขึ้นไปนะคะ ด้านบนค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายนะคะ เราก็สอดไปทางขวามือค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นที่อยู่จาก ด้านบนนะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาสอดด้านล่างนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ ให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปเป็นเส้นด้านบนนะคะ เราจับปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ เราจับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาสอดด้านล่างนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นนะคะ ออกมานะคะ ให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปเป็นเส้นนี้นะคะ เราจับปลายริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ จับลงไปสอดนะคะ ด้านล่างตรงฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ เป็นเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาสอดนะคะด้านล่างค่ะ แล้วเราก็ดึงปลายให้กระชับนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ สอดลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกกลวยด้านล่างนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ ฐานนี้ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ จะเหลือประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราเริ่มเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานเลยค่ะ แล้วปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงกลวยนี้นะคะ เราก็ดึงออกมานะคะ ก็เหลือไว้ให้เท่าๆกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานเลยนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกกลวยด้านล่างนะคะ เราก็ดึงออกมาค่ะ ก็คือเหลือให้เท่าๆกันนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือเรานะคะ เราจับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ สอดลงไปนะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ แม่เหมียวจะตัดปลายริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นออก ทั้ง4มุมเลยนะคะ ริบบิ้นนะคะจากด้านบนนะคะเราสอดนะคะลงมานะคะด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือเราสอดไปที่ซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นนะคะเส้น ด้านล่างนะคะเราก็สอดขึ้นมาด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นจากทางซ้ายนะคะเราสอดไปที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมานะคะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นจากด้านหน้าเรานะคะจับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นมาทางซ้ายมือนะคะ จับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบนะคะแล้วสอดลงไปใต้ล่างกลวยสีขาวนี่นะคะ กลวยสีขาวด้านบนนะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปก็คือเส้นจากทางด้านบนเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนนะคะ จับริบบิ้นนะคะบิดมาทางซ้ายมือนะคะ แล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะบิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปใต้ล่างกลวยสีขาวด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาอยู่ด้านล่างนะคะเราก็ดึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปก็คือเส้นจากทางด้านบนเรานะคะเราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะบิดมาทางซ้ายมือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะบิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบนะคะ แล้วจับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะใต้ล่างกลวยด้านบนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะเส้นที่อยู่จากทางด้านบนเรานะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นบิดมาทางซ้ายมือนะคะจับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในนะคะแล้วจับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็พลิกกลับด้านค่ะเส้นจากด้านบนเราก็สอดลงมานะคะด้านล่างนะคะ เส้นจากทางขวานะคะเราก็สอดมาทาง ซ้ายนะคะ เส้นจากด้านล่างนะคะเราก็สอดนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นจากทางซ้ายมือนะคะเราสอดมานะคะที่ขวามือค่ะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ นี่นะคะลายนี้ก็เสร็จแล้วนะคะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องปอด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ